ไปไสมาไสเบิด <coughs> สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นดินอีสานสุขสำราญเด้อครับ ที่มาที่มาฟังในคืนนี้ เสียงบ่ดีปานใดแล้ว แนวกระเทยมันเสียงใหญ่พี่น้องเอ้ยลำไก่ไม่ก็บ่ได้เขาก็เอิ้นว่ากระเทย <laughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้เข้ามาชมทางไลฟ์สดช่องลำเพลิน Official พี่น้องจ้าคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าเด้อค่ะหมานบ่ครับมื้อคืนบ่ได้จักบาท <laughs> ว่าแค้นปิวแล้วเมื่อคืนนี่อ่าสวัสดีคุณนครยายพวงมาลัยจักหมื่นครับบ่ได้จักบาทเมื่อคืนนี่สวัสดีคุณธนากรสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิกรครับให้กำลังใจเป็นยายจื้นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยโอนมาทางบัญชีก็ได้ที่ไปเฮ็ดพวงมาลัยให้เมื่อคืนนี้อยู่นำกันบัวพันธุ์ศรีจันทร์สุสายใยได้ผู้ละพันสองพันได้จืนบ่ได้จักบาทก้มกราบปานใดก็บ่ได้ถิ่มแค่น้ำกลนบอลเลยเมื่อคืน <laughs> เฮ็ดไปจังซั่นล่ะพี่น้องแสดงออกให้พี่น้องได้เห็นว่านั่นคือการแสดงบ่ได้คิดว่าอิหยังดอกอ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมหกสิบท่านแล้วไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีจ้าคุณยุพินมื้อแลงนี่ละสิได้ครับสาธุขอบคุณเด้อคุณนิกรแซ่ริมได้คือจังว่าได้ไข่มื้อนี้ขอให้มันมาได้อครับสาธุได้แมวล่ากับสี่พันนี่ล่ะพี่น้องเกษตรพวงมาลัยให้พี่น้องได้เห็นแฟนคลับแมวล่าว่าซั่นพวงเดียวสี่พันไล่สี่มือสี่มือได้สี่พันก็ถือว่าเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นเป็นยังบุญยังคุณแต่ว่าใส่เบิดไปแล้วละพันกว่าบาทแล้วไปซื้อชุดเมื่อคืนนี่ไปซื้อชุดซื้อกางเกงซื้อเกิบมาเล่นเพลงขาเด็บแน่มาเอ่อเฮ็ดเป็นกระเทยแน่เอาขอบคุณพี่น้องเก้าสิบสามคนแล้วครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่ให้กำลังใจแม่ยายจื้นได้เด้อเออหลังจากไล่มื้อแลงนี่แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิพุ่นละไปทางคำม่วงอืมสวัสดีครับยายจื้นคนนี้มันหมานครับขอบคุณครับเมื่อคืนม่วนหลายคุณพรชนก อยู่เสียแล้วพี่น้องหัวกระตื่นอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยไปกินข้าวกินปลาแล้วก็เลยวะคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะสนุก <coughs> ดีใจด้วยจ้ายายจื้นเป็นกำลังใจตลอดเด้อครับขอบคุณครับ <coughs> กินข้าวกับตำบักแตงกับนักดนตรีตำบักแตงปิ้งไก่เป็นสลับพี่น้องเอาผู้เข้ามาเก้าสิบเก้าคนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสบายดีครับคุณชีวิตคนลาวเมื่อคืนยังนี่เมื่อคืนจำเนื้อเพลงบ่ได้แม่นครับบ่ได้ร้องจักเทียขาเดเพบีร้องแต่ผู้เบากินแมวหลายบ่ทวนนี่ล่ะคนว่าของเก่าบ่เรามันลืมก็จำได้ท่อนที่สามพุ่น <laughs> โอ้ยสนุกกระทองอยู่เด้กระทองอยู่กับมาว่าอยู่มันหังหลงยายจื้นช่วงนี้เอ่อดูมีออร่าขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้เป็นจังไดจ้าก็อยู่ดีสำบายอยู่คุณพรชนกเอ้ยสู้ๆวันนี้ม่วนอีกจ้าอ่ามื้อแลงก็พ่อใหญ่อิหยังอ่ะไพบูลย์เมื่อคืนนี่ทั้งอุบลมื้อแลงหมอลำหมอลำซิ่งทั้งสารคามเด้อมื้อแลงนี่อ๋อบ่ได้ออกไสโอ้บ่ได้ออกไสเบ็ดยายก็มันก็มีมือว่างมือเดียวนึงพี่น้องมือสองมือมันเมื่อยก็เลยบ่ได้ไปเทิงน้ำมันก็แพงบ่ทันได้อยากขี่รถไปไสมาไสดอกประหยัดเงินไว้เมื่อบ้านนี่ว่าสิไปหาอันพุ่นน่ะชีวิตบ่ได้บัดนี้ <laughs> เอาตอนสุดท้ายมาขึ้นว่าเลย <laughs> เล่นไม่ขึ้นแน่ครับก็อยากเล่นอยู่พี่น้องแต่ว่าหาจังหวะอยู่ม่วนที่สุดเลยครับครับผมยายข่อยมักเสียงเจ้าม่วนครับขอบคุณครับคุณสังวานยายจืนบ่คิดฮอดเมียบ่ครับแน่คันเฮาอั่น <coughs> มาพี่ก็บอกว่าบ่คิดฮอดหมู่สาวน้อยติเพิ่นว่า บัดยามมาอยู่นำเขาเจ้าเป็นเดือนแล้วก็ว่ายายจื้นบ่คิดฮอดเมียติซั่นผู้แล้วก็สิประมาณยี่สิบสี่จั่งสิเมือบ้านใกล้แล้วล่ะพี่น้องอีกจักสองสามมื้อก่อนเพราะยี่สิบสามก็สิไปไล่ทางอันพุ้นละทางอิหยังเกาะคำม่วง <coughs> ของพญาทิพย์ <coughs> โอ้ยร้องเพลงบ่ถืกเมื่อคืนนี่จับหน้าจับหลังเป็นจั่งซั้นล่ะมันบ่เล่ามันบ่ของเก่าบ่เล่ามันลืมจ้ะงานคือเงินเท่านั้นแม่นครับเฮาอยู่ได้เนาะครับแม่นอยู่ <laughs> คิดฮอดทิวเอ้อยังไงเด้เห็นยายจื้นนิทานหน่อยทิวนิทานกรอบมาพ่อแหลมไปเอาปลาได้มักได้คักหลายบ่ไปเอาปลาอันนั้นขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องไลฟ์สดของช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อมื้อนั้นไลฟ์บ่ทันได้พอห้านาทีเลยเขาเจ้าอั่นเอิ้นไปแมวล่ามันก็เลยบ่ได้ไลฟ์เพิ่นน้องว่าไลฟ์โดนๆแน่ว่าซั่นไลฟ์สดโดนๆแน่ว่าซั่นมื้อนี้บ่ได้คลิปจักคลิปเลยว่าสิออกไปเอาคลิปก็เลยเสียงเพลงมันดังก็เลยบ่เอาแล้วพี่น้องคันมันมีเพลงก็บ่อยากให้พี่น้องได้ยินนำย้านเขาเหลืองบ่ยายเกี่ยวข้าวไปเนาะอันทั้งบ้านเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้วเก็บทอนมื้อนี้ล่ะก็สิแม่นมื้ออื่นสีสบายแท้ยาย <coughs> ธรรมดาก็ยังว่าอันหมอลำเนี่ยมันเป็น <coughs> อิหยังล่ะชีวิตหมอลำนี่เป็นชีวิตที่สบายสบายพี่น้องเขาเอิ้นว่าซุมขี้คร้านคันได้เป็นหมอลำแล้วบ่อยากบายบ่อยากเฮ็ดเวียกหนักมื้อคืนมื้อคืนแมวล่าสนุกมากครับอันลอยกระทงน่ะบ่แม่จื้นเปลี่ยนชุดดู๋ๆบ่ให้ยายจื้นเอามุกงนักเรียนน้อยตอนอยู่เสียงอีสานมาเล่นมันเล่นยากพี่น้อง บอกว่าแม่ยายจื้นมาอยู่สาวน้อยนี่ หาลางเทื่อก็คิดเดะ มันบ่แม่นมันบ่แม่นแนวทางในในในจุดที่เราสิมาโผงผางคือจั่งอยู่สาวน้อยนะโอ้ยคือจั่งอยู่เสียงอีสานเราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นน่ะนะส่งเงินไปก็พอครับยายเป็นโรคแนวนี้ผมยังมาแม่นอยู่คุณหัด กินข้าวแล้วบ่ยายกินแล้วจ้า ได้ตำบักแตง มุกตอนซอเสียน่ะ มันก็อยากเล่นอยู่แต่ว่าบัดผู้เขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้ามันมีคนบ่ยอมรับอยู่นะแบบว่าเอาแต่มุกเสียงอีสานมาเล่นจั่งซี้นะเขาบ่เล่นนำเขามักส่วนมากสิมีคน เขาบอกให้เล่นมุกเก่าเก่าของเสียงอีสานนั่นล่ะคือคือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะหม้องไสหม้องใดมันสิบ่มีเจ้าที่สร้างมันเถาะถือว่าอ่าเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีกระปอมก็คือ มันอยู่ต้นใดมันก็เปลี่ยนสีไปตามเปียกไม้ต้นนั้นน่ะบ่เป็นหยังพี่น้องสู้ไปคันยังมีให้อันพี่น้องให้กำลังแรงใจกันอยู่จั่งซี้ก็สิสู้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวหามันมีการเดินทางหรือว่าเดินสายก็คือสิลงตัวอยู่ดอก บนเวทีก็จั่งพ้อกันพี่น้อง บนเวทีงานการแสดงคอนเสิร์ตนี่ มุกใหม่ก็ได้ครับ มุกเอาไผมักมันค่อยเป็นค่อยไปครับ แม่นอยู่ครับ มันจะมีมุกใหม่มุกเก่าแหน่ช่วงนี้มันมันเป็นจั่งใดนะบ่มีสคริปต์นะการเล่นเล่นอยู่อั่นเล่นแมวล่าเล่นไลฟ์สดนี่ สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ คุณสมยศ อ่า แอนมายุรี ทักทายจ้ายายจ้า ทักทายค่ะ มุกสดสดดีแหละเนาะผมว่าแมนครับ มักคือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณครับพ่อแหลมไปจับปลาคอนได้หลายคักครับ แล้วก็เอามาหมกสู่กินอยู่อืมขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทางกำแพงเพชรคุณไพฑูรย์มวนคักมวนคักครับ เอฟ ซี ทางสหรัฐครับ ขอบคุณครับ คุณฉลองชัย สวัสดีสวัสดียายมุกใหม่ๆดีค่ะ บ่ซ้ำดีค่ะแม่น คันเราเอามุกเก่ามาเล่นก็เล่นได้น้อยเดียวพี่น้องเอาน้อยสะกิดความรู้สึกที่ผ่านมา เอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาสองร้อยสี่ท่านกดไลค์กดแชร์ให้หกสิบเจ็ดแล้วนะครับเอากดแชร์ไปพี่น้องแชร์ไป เมื่อคืนหมานบ่ยายบ่ได้จักบาท <laughs> จาก เอฟ ซี เชียงใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สาวน้อยตลกก็มีพ่อแหลมพ่อจืนนี่แหละเป็นตัวชูโรงโอ้ย ก็สู้บ่สุคนนั่นล่ะบ่แม่นแต่พ่อแหลมบ่ว่าตั้งแต่แม่ยายจื้นดอก ตลกผู้เก่าเพิ่นก็ชูอยู่ อืมมาไล่หลาย ได้มาไล่ หยังนี่ได้มาไล่บ่ยาย จื้นเมื่อคืนบ่ได้จักบาทครับ เอฟ ซี ทางไต้หวันแต่ว่าได้แมวล่าตั้งแต่มื้อแมวล่าพุ่นละสี่มื้อ บ่แม่น สี่พันบ่เอาไปซื้อแล้วเหลืออยู่สองพันกว่า ซื้อชุดซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรเอามาเล่นนี่แหละ ซื้อเกิบซื้อหยัง มื้อแลงนี่ก็ เป็นจั่งใดบุ บ่ทันเห็น สคริปต์อยู่ อ่ะกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่ง นอนคุยกับพี่กับน้องนี่ล่ะอยู่ในห้องนี่ล่ะ บ่ทันได้ไปไสดอก ว่าสิพักผ่อนจักคราว มื้อใดปล่อยเพลงใหม่ครับยาย เอ่ออันนี้ก็อยู่กับบอสเด้อ เพิ่นมิกไปบุป่านนี้ <coughs> อยากฟังบ่ล่ะสิร้องให้ฟัง อ่ะผู้ใดอยากฟังเพลงใหม่แม่ยายจื้นกดหนึ่งมากดหนึ่งมา สวัสดีครับยาย บ่ได้กลับบ้านเลยเนาะคิดฮอดแม่บักไอบ่จ้า กะ คิดฮอดอยู่สิได้เมื่ออยู่ดอกอีกจักสามมื้อสี่มื้อก่อน จานร้อยว่าสิแบ่งชุดให้ ได้บ่ล่ะ ได้ตัวหนึ่ง ได้สิ้นกระโปรงตัวหนึ่ง เอ้ากดหนึ่งมาหลายแล้วเดี๋ยวแม่ยายจื้นสิร้องเพลงใหม่ให้ฟังเด้อ <coughs> เป็นกระเทยมือใหม่ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยากแล่นน้ำก้นผู้บ่าวอยากแตกสาวพ่อก็รับบ่ได้ เบิ่งแต่ชื่อในบัตรประชาชนชื่อเฉลิมพล โอ้ยจังแม่นอยากอาย โอ้ยจังแม่นอยากอาย ย ปรึกษาพ่อบ่ได้ปรึกษาแม่บ่ได้พ่อสิจมแม่สิจมพ่อสิจมแม่สิจม อยากแต่งตัวเริดเริดอยากออกแสงแรดแรดพ่อสิดาแม่สิดาพ่อสิดาแม่สิดา ฟ้าวยับมาทางนี้สิพาเข้าวงการมาปรึกษารุ่นพี่กระเทยปรมาจารย์บ่ต้องย่านผู้ใด สิเปิดเผยวิธีการตะกี้พ่อแม่กะดาเอาหูไปหน้ากับพ่อซอยใด แรกๆประกาศแต่งหน้าอยู่บ้านทำท่าเอเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ปีกาขาแข็งสิบล้อเล่นต่ำกันยังบ่ตายพ่อแม่เพิ่นเริ่มปรับโตเดี๋ยวนี้มุสโซคอยแรดกันยังบ่สายเด้อค่ะ โอ้ยเขาบ่ได้เอิ้นกระเทยเฒ่าเด้อเขาเอิ้นกระเทยรุ่นพี่ค่ะ กระเทยรุ่นพี่กระเทยรุ่นพี่กระเทยรุ่นพี่ กว่าสิแรดปานนี้ต้องมีจิตใจแกร่งกล้ากว่านักรบบางระจัน กระเทยรุ่นพี่กระเทยรุ่นพี่กระเทยรุ่นพี่ ก็เคยผ่านจุดนั้นบ่ต่างกันดอกสูเปลี่ยนหยังก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนจิตใจมันยากของมันอยู่กับปากอยากอยู่กับทองห้ามบ่ให้มักเบาเป็นเต่าในกาดองห้ามบ่ให้เจ้าของบ่ได้ก็ปล่อยมันสา สิพาไปแต่งสวยให้คุยไว้หน้าตามเวอร์วังอลังการอยู่หน้าห้านหมอลำสิพาไปแล่นไม้สิพาไปจอผู้ชายสิพาไปหน้าห้านพอได้บายได้คำอย่างน้ำห้อยรุ่นพี่มีแต่มองมันมันกลับฮอดบ้านจังคอยออกออกโอ้กลับฮอดบ้านจังคอยแอบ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 จังคอยแอบเป็นผู้ชาย <laughs> นี่แหละพี่น้องเพลงใหม่กระเทยรุ่นพี่ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อเออคันออกเป็น เอ็ม วี หรือว่าออกทาง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กระเทยรุ่นพี่นะพี่น้อง มักเจ้าใส่สุด วัยรุ่นเป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน <laughs> ถือ ทางแมน เดี๋ยวมื้อแลงแมวล่าก็สิใส่สุดขาเดฟนี่แหละพี่น้องแก้ตัวใหม่ก่อนหาได้ลองน้ำเพิ่น สาธิต น้อยลมหัวกูด สถิตครับบ่แม่นสาธิต ศูนย์บ่ได้ หยัง ติบโยนแค้นถิ่มเลยมื้อคืน <laughs> เฮ็ดหยอกพี่น้องเขาเอิ้นว่าเอ่อมุกเหรียญไม่ใช่จื้นจังซี่ล่ะ <coughs> อ่าพี่น้องเข้ามาเบิ่ง สองร้อยสี่ท่านแล้วอ่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่ อืมมื้อแลงนี่ก็สิได้ยาวอีก มื้อแลงนี่ก็หมอลำซิ่งทั้งสารคาม เมื่อคืนนี่ก็หมอลำซิ่งทางอุบล อย่าให้ปล่อยเนี่ยอย่าให้ปล่อยเพลงนี้ ตอนเนี่ย ตอนรถแห่ออกงานได้เพราะถ้ารถแห่นำไปเล่นมันสิได้กระแสแรง เออแม่นอยู่ ต้องปล่อยช่วงรถแห่ คุณจตุพลบอกว่าไปตกปรากฏตัวไงให้เบิ่งแหน่อันเดี๋ยวสิไปอยู่พี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ได้ยายจืนอยู่บ้านเกี่ยวข้าวยังเกี่ยวแล้วแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้สีแล้ว เดี๋ยวเมียจืนก็พูดละบ่ได้ไปสีข้าวบ่ได้ไปนั่นดอก เมื่อบ้านวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พุ่นละพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้อง ให้กำลังใจอย่าลืมเด้อมื้อแลงเด้อให้กำลังใจแม่ยายจืนแหน่ แม่จืนสิน ออกอ่าไลฟ์สดกับสาวน้อยมื้อแลงหมาน บ่ยายเมื่อคืนนี่บ่ครับบ่ได้จักบาท เล่นของเขาสองรอบสามรอบจนหนีมานอนน่ะ มันลำซิ่งหลาย สิจ้างยายจืนมาฮ้องเพลงให้ฟังขอบคุณครับจ้างไปทางใดล่ะ <laughs> เคยเจอยายจืน นานแล้วตอนมาเล่นที่ไทยวัสดุครับผมโอ้ตั้งแต่อยู่กับวงแม่นกน้อยหมดละ หลายปีแล้วยายจืนผมขอสูตรเหยื่อปลากดแน่ครับ ยายจืนเฮ็ดบ่เป็นตัวยายจืนบ่เคยเห็นเฮ็ดเหยื่อจักเที่ยมันเฮ็ดไปมันก็สูตรเก่าๆเดิมๆมันก็บ่เข้า อืม ยายจืนซื้อยายจืนซื้อนำเซียนเพิ่น ฮ้องเพลงสีขาวให้ฟังแหน่ โอนเงินมาก่อน <laughs> เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อคืนลำซิ่งสะเดิดคักครับแม่นอยู่บอย คุณบอย อ่า บ้านเฮาเลยมีโรงสีเดียวเด้อบ้านเฮาเลยมีโรงสีเดียวสีทั้งข้าวเหนียวสีทั้งข้าวเจ้าสีข้าวละพละกะฟ้าฟ้าวสีข้าวละพละกะฟ้าฟ้าวจนคิ้วมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี สีข้าวละเพิ่นเอาห้ำเข้าน้ำเด้อสีข้าวละต้องเอาห้ำมาน้ำเพิ่นคิดเงินน้ำบ่ได้สีฟรีบางเทื่อละเพิ่นสีดีดี บางเทื่อละเพิ่นสีบ่ดีย้อนเจ้าของโรงสีเพิ่นขี้คร้านสี สีขาวละสีขาวสีขาวเด้อสีขาวละสีขาวสีขาว เอาพี่น้องจ๋า เออไม่ใช่จื้นสิพักผ่อนอีกจักคราวก่อน มื้อแลงก็หกโมงครึ่งก็จั่งสิได้ แมวล่าอีกจั่งพบพ้อกันเนาะยายหยังนี่ล่ะหยังนี่ยายหลังๆมายายเล่นดี คือแต่ ยายเล่นดีคือแต่กี้เลย กำลังสิกลับมาปังแล้วสู้ๆครับยายติดตามยายกับพ่อแหลมตลอดขอบคุณครับ สรรหาแต่แนวให้หัว เนาะยาย <laughs> เป็นอะไรพี่น้อง หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส เพิ่นว่าหัวเราะ เอาโทรศัพท์มาแล้ว เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์มาเดี๋ยวเราจังคุยกันเดี๋ยวมีโอกาสสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง มีโอกาสสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้ฟัง เอาให้กำลังใจแม่จื้นเด้อมื้อแลงเด้อ อืมหมายเลขบัญชีก็ หกสองแปดสองหกหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เด้อธนาคารไทยพาณิชย์เด้อสถิตช่างชัยเด้อ ให้พี่น้องให้กำลังใจแหน่บ่หลายบ่น้อยก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้กับแม่ยายจื้นขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาชม เอาไว้ส่ำนี้จั่งพบพ้อกันอีกคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีจ้า